โอเคครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาพ้อกับสาวหวึ่งศรีคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวริมตะฟังจ้ะ <laughs> หาปลาบ่มันปานใดเลยได้กินปลาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ได้ตำบักหุ่งจ้ะ ได้ปิ้งปลาขาวน้อย ทอดจิ้งหรีด แล้วก็มีหมากลิ้นไหม้มีหมากอิหยังก่อนหน่อไม้หวานจ้ะได้บักเขือแล้วก็ได้บักสะตอจ้ะ บักสะตอเพิ่นว่าปลูกกินเองเด้อพี่น้อง มาจ้ะ มากินนำกัน
อืมเพิ่นเสียมาดิแบบฟัง
<laughs> ริมตะฟังสะดุ้งพี่น้อง มาเฝ้าเพิ่นนี่แหละจ้ะ อยู่กับแม่กับพ่อจ้ะ <laughs> กับคนผู้ให้ มาจ้ะกินข้าวนำกัน
เอาซ่อนแม่สวดออกเอาหุ่งเอา
ฮ้อนเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ใส่ก็ฮ้อน อยู่ริมตะฟังก็ฮ้อนคือเก่าบ่เย็นจักเม็ด
ยังไงลองหน่อย กิน